สวัสดีครับ พวกเรา
สกาย-นานิ S to the
S to the N
N ดูโอหน้าใหม่อ๋อ
เอาใหม่มะเอาใหม่มะ
เอา
เอาใหม่อ่ะ
เอ้ยผมว่ารอบต่อไปมันจะไม่ดี
สามสอง อ่ะ
รอบนี้แหละครับ
เป็นยังไงบ้างกับการเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุด
ครับก็ดีใจมาก ๆ ที่สกายกับนานิได้มีโอกาสมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์
ครับ
ของ SHABUSHI นะครับ เพราะว่าก็เป็นแบรนด์ที่เราทานมาตั้งแต่เด็ก
เติบโตมาด้วยกัน
ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกว่า relate ได้ง่าย แล้วตอนนี้แบบว่าเขาแบบจะพยายาม refresh แบรนด์ให้แบบว่ามีความเด็กขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีใจที่เขาเห็นเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เหมือนเขาก็เลือกเราให้มาเราก็ดีใจที่เราได้มาส่งต่อแบบส่งต่อสิ่งดีๆกับ
ใช่ครับ
SHABUSHI ที่เขาแบบตั้งใจกับแคมเปญนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างที่สกายบอกเขาจะแบบ refresh แบรนด์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบ
ใช่
วัตถุดิบที่พรีเมียมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเมนูใหม่ที่แบบ เดือนต่อเดือนที่มันไม่ซ้ำกันเลยก็อยากให้ทุกคนติดตาม
ครับ
อย่างเวลาเราไปร้านเราชอบกินเมนูไหน
ไปในร้านเหรอครับจริงๆผมกับนานิชอบคล้ายๆกันครับคือข้าวหน้าแกงกะหรี่เทมปุระ
แกงกะหรี่กุ้งเทมปุระครับ
ต้องพูดพร้อมกันด้วย
เพราะเราเป็นศิลปินดูโอครับ
ใช่ครับมันต้องไปพร้อมกันแบบจะแซงกันไปไม่ได้ต้องไปพร้อมกัน
อ่ะสิอีกรอบนึงเราชอบกินเลยนะครับ
ข้าวแกงกะหรี่
ข้าวแกงกะหรี่หน้ากุ้งเทมปุระเฮ้ยไม่น่าเชื่อพร้อม
กุ้งเทมปุระ เอ้ยมัน perfect นะ
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะได้อยู่ถือว่าได้
โอ้โห
เออทำไมถึงชอบเมนูนี้
อยู่
ก็เพราะว่ามันเป็นแบบ
เหมือน
พวกเราสองคนชอบแกงกะหรี่อยู่แล้วแล้วยิ่ง SHABUSHI แบบว่าเขาแบบทำแบบร้อนๆเลยอะเราก็ตักแกงกะหรี่มาแล้วก็กินกับข้าวข้าวร้อนๆอร่อยมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ยช่วง ใช่ช่วงที่ไหนนี่กินตั้งแต่เด็กอ่ะไอ้กุ้งเทมปุระนี่คือเขาแย่งกันนะไม่ทันนะแบบต้องไปต้องแบบรีบ
ต้องรอเติมตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ต้องเป็นกุ้งเทมปุระด้วยนะ
ต้องเป็นกุ้งเทมปุระครับผม
และเห็นว่าเราสองคนตอนนี้มีน้ำซุปพิเศษของเราสองคน
อ่
ใช่
ด้วย
าซุปของคุณสกายครับ
เรียกว่ามีส่วนช่วยในการ develop ครับ
ขอที่มาหน่อยค่ะ
ซุปของสกายนะครับชื่อว่าชาบูสกายครับ
ครับ
ใครที่กินอันนี้ต้องบูชาสกายครับ
เฮ้ย
เฮ้ยล้อเล่น
โหยิ่งใหญ่อะ
ไม่เกี่ยว คือชาบูสกายนะครับก็จะเป็นซุปนะครับ ที่ใส่โชยุญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ต้นหอมครับรสชาติจะแบบว่ามีความกลมกล่อมอร่อยหอมละมุนนี
ครับของอันนี้นะครับก็จะเป็นซุปคุโรนานินะครับของอันนี้ก็จะเป็นซุปน้ำดำนะครับที่ผสมกับโชยุญี่ปุ่นเหมือนกันครับก็จะซอยต้นหอม <laughs> ซอยต้นหอมต้นหอมซอยโอ้ยจะบ้าตาย
ต้นหอมซอย
ต้นหอมซอยนะครับแล้วก็มีกระเทียมสับนะครับแล้วก็รสชาติจะหวานเข้มข้นสามารถซดกินได้นะครับ
แล้วน้ำซุปสูตรพิเศษของเราเนี่ยจะเริ่มวันไหนแฟนๆจะได้ลองชิมกันวันไหนครับ
วันที่16นี้นะครับแบบเราจะเริ่มแบบร้อนให้ทุกคนได้กินเป็นครั้งแรกทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยครับ
ครับ ใช่ ใช่แล้วก็จะมีอย่างอื่นในร้านที่เกี่ยวกับเราด้วย
ใช่แต่ว่า
แต่เดี๋ยวรอไปดูเอง
รอไปดูวันนั้นเองเราไม่สามารถบอกได้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ในของ
ครับ
SHABUSHI แล้วกันครับผม
แต่เหมือนเมื่อกี้มีแบบว่าต้องเต้นบนเวทีกันด้วยนะเพลง SHABUSHI ใช่ไหม
เรามีท่าด้วยอ่ะ
ชาบู
ท่าไหนนะคะ
มาหนึ่งสองสามชาบูชิ
สองสามชาบูชิชาบูชิ
ชาบูชิ
รสชาติความสดไม่สิ้นสุด
เออ
คัดสรรทุกเมนูไป อื่น ไปทุกจานชาบูช
ชาบูชิ
ิ
ชาบูชิ
เย้
เออ
ซ้อมนานไหม
เฮ้ยพวกผมใช้เวลาด้วยความที่พวกผมเป็นศิลปินดูโอหน้าใหม่
แป๊บเดียวเลย
ก็เลยใช้เวลาเตรียมตัวค่อนข้างไวมาก
ไม่ถึง10 นาที
ใช่เพราะพวกผมด้วยความที่เราแบบมี
พื้นฐาน
ประสบการณ์ที่ดี
ร่างกายด้วย
ใช่สนิทกับร่างกาย
ใช่ครับเก่งมากแต่ว่าอย่าติดต่อมาอีกนะครับ
<laughs>
ติดต่อได้ยังติดต่อได้เรื่อยๆด้วย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นติดต่อได้ติดต่อได้
ครับติดต่อ
ทำไม skill พื้นฐานการเต้นของเราตอนนี้มันระดับเลเวลไหน
เรียกว่าเลเวลไม่เหมือนใคร
ยังไง
แล้วไม่มีใครเหมือนครับของสกายก็จะมี signature ของสกายที่เรียกว่าผมสำหรับผมนะให้โดดเด่นคนเดียวบนโลกแล้วนะตอนนี้
ทำไมถึงยกให้เขาโดดเด่นอย่างนั้น
โอ้โหเรียกว่าติดตามผลงานของสกายแล้วกันที่เขาได้แบบโชว์ skill การเต้นของเขาลงไปแล้วทุกคนจะรู้ว่าโอ้เต้น cover ยาก
หมายถึงว่าเต้นตามเขายากมาก
ใช่ยากมาก
มันยากตรงไหนมันยากตรงไหนตรงแขนตรงขาหรือว่า
โห ต้องให้คุณสกายตอบแล้วกันว่ามันสิ่งที่คุณเรียนมามันแบบมันกว่าจะมาถึงจุดนี้มันขนาดไหนครับ
เราเรียนเราเต้นยังไงทำให้คนเขาที่อยาก cover เรา cover ไม่ได้
ครับ
มันเป็น the best นะครับ
อ่า
คำว่า the มันมีได้แค่หนึ่ง
เออ
the only one
เออ
ใช่ครับ
ก็คุณเป็นดาดาว dancing ประธานเลยนะ
ตอนนี้อยู่ GMMTV Dancing ครับ
ครับ
ตอนนี้
เป็นโนหนึ่ง
ต่อไป
อ่ะแล้วใครโนสอง
อะไรนะครับ
อันนี้โนหนึ่ง
ผมไม่กล้าเคลมตัวเอง เดี๋ยว
อ้าว
อะไรนะครับ
ใจเราอยากไหม
ใจเราก็อยากเคลมแต่ว่า
ขอประธานเขาดูไหมลองขอ
อะไรนะครับ
ลองขอประธาน
ขออนุญาตเป็นโนสองข้างๆได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไม่งั้นท่านประธานแนะนำถ้าน้องจะเป็นโนสองเราต้องแนะนำให้น้องเพิ่ม skill ตรงไหน
เราต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างด้านไหน
ต้อง อย่างแรกคือต้องมีความรับผิดชอบต้องมีความตั้งใจ
ครับ
แล้วก็อย่างที่สองตัวต้องอ่อนก่อนอ่ะคุณเวฟได้ไหม อ่ะอันนี้ถือว่าพอได้ผมจะ
โอ้โห
รับไว้มันเป็น trainee
ไม่งั้นเดี๋ยวดูท่านประธานเวฟไปดูอ่ะ
ท่านประธานเรียนให้ดูหน่อยครับ
อันเมื่อกี้ลายเต้นถือว่าเกือบดีแล้วแต่ว่ายังขาดความแรง
ครับ
เอาความหนักแน่นตอนนี้อ่ะ
ใช่ครับการที่เราจะแบบว่าเต้นแล้ว impact กับกล้องได้มันต้องอาศัยแรงกระเพื่อมที่มากกว่านี้
ว้าวเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ หนึ่งสองสาม
โอ้โห
เอาเต้นเหรอ เอาทำไมสกาย
โอ้โห
เอาไปเอาเต้นก็ได้
คุณตี
เต้นพร้อมกันอ่ะร้านนี้พร้อมท่านประธาน1 2 3ไป
ชาบูชิ
อะไรชาบูชิ
สนุกสนุกพี่ๆกันแล้วแหละตอนเนี้ย
ก็สนุก
แล้วทำไมวันนี้ทำไมถึงอยากมาเป็นดูโอกันหมายถึง ก่อนหน้านี้เราเป็นคู่เพื่อนนี่ทำไมวันนี้อยากไปนำเสนอเป็นดูโอ
ก็เราเริ่มจากความสัมพันธ์เพื่อนแล้วเราก็สนิทกันจนกลายมาเป็นดูโอที่แบบมันก็เหมือนในซีรีส์แล้วกันครับที่เราเหมือนแบบเป็นดูโอตะลุยกันมา
ใช่ก็เหมือน SHABUSHI ครับที่เมื่อกี้พี่เขาได้กล่าวไว้ครับว่า
ครับ พี่แซมไว้กล่าวไว้ว่า
ไม่หยุดพัฒนาครับ
ครับ
พวกเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างนี้
<laughs> ครับ
พัฒนาก่อนเลยวันนี้ชนะแล้ว
อ่า
ผมชนะแล้วเป็
เก่งนะ
ครับ
นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน
เป็นไงมั้ยเราจะขิงใครไหมหรือว่าเราจะพูดไปก่อน
อย่าเลยเพราะว่าผมว่าคราวหน้าน่าจะแพ้แล้วแหละ
<laughs>
วันนี้คิดว่าทำไมเราถึงชนะได้
วันนี้เหรอครับ อาจจะเพราะว่า เพื่อนๆชั้น 30 มา support กันเยอะครับวันนี้
มาให้กำลังใจมาให้กำลังใจ
ใช่กำลังใจมันล้นหลาม
ใช่ครับ
ครับ
นึกว่าเรา eat eat อยู่ วันนี้เราก็ eat eat enjoy
ใช่ครับแล้วก็ได้กินด้วยได้กินเมนูจาก SHABUSHI 3เมนูเลยมี แรงกระเพื่อม
พลัง ครับ
ครับ
อะไร
แรงกระเพื่อม
จริงๆเราเป็นคนกินกันบ่อยมาคู่เราอ่ะ
โหกินบ่อยมาก
บ่อยๆครับบ่อย
ส่วนมากจะไปร้านไหนร้านประจำหรือว่ามัน
ๆโอ้ย SHABUSHI ครับ มี SHABUSHI
แรก
AllYouCan กรี๊ด
ส่วนมากใครจะเป็นคนเลือกเมนูถ้าต้องไปกินด้วยกันนะ
ส่วนใหญ่ช่วยๆกันเลือกเนาะ
ช่วยๆกันแต่ว่าอย่างพวกเราจะกินคล้ายๆกันอยู่แล้วครับแบบไม่ได้ต่างกันมากใช่ครับ
ถ้าเขาเสิร์ฟมาอย่างนี้แล้วแบบเฮ้ย เรามองแยกกินกันบ่อยนะ
อ่ะมันก็สกายรู้ไหมว่านานี้ชอบกินอะไร
นานี้เหรอครับอันนี้ชอบกินเนื้อ ทุกเนื้อเลยแล้วก็ข้าวหน้าแกงกะหรี่
ครับ
กุ้งเทมปุระ
ครับ
จิ้มซอสนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
สังเกตขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ว่าใส่ใจอยู่
กินกันบ่อยก็เลยเห็นแล้วจำได้
อ่านานี้สกายชอบกินอะไร
สกายชอบกินเนื้อครับ
เนื้อแบบไหนคะเนื้อแบบไหนเนื้อส่วนไหน
เนื้อไหนเนื้อไหนวะ
โอ้สกายเขากินเนื้อหลายส่วนเหมือนกันเขาก็จะเป็นคนเขาอย่างเขานี่เขาเป็นคนต้องคัดพิเศษมากินเพื่อเขานะคุณสกายก็กินเนื้อครับกินเนื้อกินหมูด้วยกินซูชิกินโอ้โหก็เกือบออทั้งร้านอ่ะ
หลายส่วนด้วย ก็คือกินทั้งร้านนั่นแหละ
<laughs> ใช่แต่ว่าเมนูโปรดจริงๆก็น่าจะเนื้อครับน่าจะเนื้อครับ
แล้วเมนูที่เขาไม่โปรดเลยอ่ะที่เขาไม่กิน
ไม่ค่อยเห็นกิน
กินไม่เลือก
ผักบ่อย
จะพูดว่ากินไม่เลือก
<laughs> กินเยอะสกายกินกินได้หมดสกายกินได้หมด
เอาก็ SHABUSHI ของเขาอร่อยก็ต้องกินให้หมด
เออของเขาพรีเมียมครับ
อยู่ได้อยู่เป็นอยู่ต่อ
<laughs>
สุดท้ายสุดท้ายอ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย
สกายฝากหน่อยครับสกายฝาก
ครับ ก็ขอฝาก SHABUSHI นะครับกับแคมเปญ
All you can
You Can กรี๊ดนะครับก็จะมีกิจกรรมสุด exclusive ของสกายกับนานิ
ครับ
ตามออกมาอีกเยอะมากๆครับ
ใช่ครับก็จะเป็นกิจกรรม Exclusive มากๆที่จะทำให้แบบเราได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับแบบพิเศษนะครับถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมก็ขอให้แบบรอติดตามเลยแล้วก็ได้มาเจอพวกเราแน่นอนครับ
ใช่ครับใครอยากมา มีความสุขมีความสนุกกับพวกเราเหมือนที่บอกไว้นะครับว่าความสุขรสชาติความสุขไม่สิ้นสุดนะครับกับ
อ่า ครับ ไม่สิ้นสุด
SHABUSHI ก็มาจอยกับพวกเราได้ครับ
ใช่แถมอิ่มท้องด้วยอร่อยกลับบ้านไปแล้วทำให้เราโตขึ้นด้วยอย่างนั้นนี่กินตั้งแต่ตัวเท่าเนี้ยจนโตขนาดเนี้ยคิดดูเถอะครับถ้า
ใช่ โอ้ ของพรีเมียมมีคุณภาพ
ถูกต้องครับ
โอ้อ่ะเต้นปิดท้ายเพราะเมื่อกี้ โปรโมทนะโปรโมทเราเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อเมื่อกี้โปรโมท
เราทำได้อ่ะหนึ่งสองสามทุกคนเริ่ม
SHABUSHI
เอาใหม่
อ๋อเต้นปิดท้ายมา
หนึ่งสองสามเริ่ม
สองสาม
ชาบูชิชาบูชิรสชาติความสุขไม่สิ้นสุดครับ สรรทุกเมนู เธอ
<laughs>
สายพาน
สายพาน
ที่ชาบูช
ชาบูชิ
ิ
SHABUSHI
อันนี้จะเอาไปใส่เพลงให้ใช่ไหม
ใช่ เราลูกสดๆเลย
ไม่ใส่ไม่ใส่ใช้อันนี้แหละ
โอ้โห
อันนี้ด้วย
ใช้อันนี้เลย ใช้อันนี้เลย
โอ้
อ่ะเดี๋ยวขอหน่อย
ที่หน้ามาอยู่คู่กันได้
ครับ
ครับวันนี้ลูกๆมาช่วยขายของนะครับก็ขอบคุณลูกๆด้วยเดี๋ยวหลังจากนี้จะส่งลูกกลับเข้าไปโรงเรียนเพื่อให้ลูกได้ฝึกพูดฝึกเต้นฝึกเก่งอะไรอีกมากมายซึ่งล่าสุดที่ลูกไปออกงานมาคือไม่รู้ว่าคุณครูเปิดจาพนมให้ดูหรือเปล่า
อ่า
เพราะมีแบบ
ต้มยำกุ้ง
มีอะไรเงี้ยครับใช่เยอะมาก
ตะลึงไหมทำไมลูกเราแบบต้มยำกุ้งขนาดนั้น
ผมก็ตกใจผมรู้สึกว่าลูกเราโตเร็วเกินไป ครับผม
รับมือไม่ค่อยทัน
รับมือไม่ได้ทันกับสิ่งที่น้องล่าสุดยังมีท่าปวดเอว ก็คือลูกเล่นโซเชียล
ใช่
ครับ
ไปไปมาๆลูกหัวโตกว่าเราแล้วดูดิ
เราหรือเปล่าเพราะว่าเด็กๆเขาเล่นโซเชียลมากไม่ได้นะ
จริงๆต้องพยายามห้ามพยายามแจ้งไปทางครูแล้วครับแต่ว่าเหมือนเด็กๆจะแอบเล่นโซเชียลแอบตลอดอะไรเงี้ย
เด็กวัยกำลังโต
อ่ะอยู่ด้วยกันใครเป็นสาย spoil ลูก
ครับ
spoil เหรอครับ
yes
ผมไม่ค่อย spoil ผมจะค่อนข้าง strict อยู่ในกฎระเบียบ
โอ้เจ้าระเบียบอ่ะแล้วเป็นคน spoil ก็สกายอ่ะ
ไม่ค่อยนะผมก็ strict ครับ
เออเลี้ยงกันยังไงเลี้ยงกันยังไง
แต่ พอเลี้ยงกันแบบ strict ลูกมันเลยหลุดไงครับไม่อยากอยู่ในกรอบครับผมดื้อกันเลย
เลี้ยงแบบ strict แต่ว่าโตมาแบบสติช
อ๋อ
เอางงกันแล้ว
โอเคอ่ะ
ครับก็เนี่ยแหละเราก็เลี้ยงอย่างดีครับไกวเปลกล่อมนอน
ครับ
ร้องเพลงออกงองเออยู่
แล้วจริงๆคาดหวังอยากให้ลูกเราโตมาเป็นแบบเราแบบไหน
นี่เดี๋ยว โอ้ย
เอาดีทางด้านไหนสำหรับเราถ้าเราจะต้องเป็นแบบให้ลูกเรา
เราอยากให้ลูกเราออกงานปุ๊บได้ร้องเพลงแทนเรา
อ่า
คราวนี้เราจะให้ลูกเราแรปให้สมายร้อง
อ่า
vocal
vocal
อ่าแล้วเราสองคนทำอะไรอ่ะ
เป็นแดนเซอร์
อ๋อเป็นแดนเซอร์
ครับ
ไม่เราเป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อเป็นโปรดิวเซอร์แล้วเหรอเป็นยืนคุมแล้ว
โปรดิวเซอร์ ใช่ครับ
เราจะส่งต่อส่งทอดต่อให้ลูกครับ
อ๋อคิดว่าลูกเราจะเต้น step ดีกว่าเราไหมหรือว่า
ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างคมกว่าผม
อ่า
ใช่ครับ
เราก็จะตำแหน่งหนึ่งสิ
ของคุณสกายนะครับตำแหน่งการเต้นของสมายเป็นไง
มันอยู่ใน DNA
อ๋อ
อยู่ใน DNA
อ๋อมันสืบทอดกันมา
ใช่ครับเราไม่ได้ตัดต่อทางพันธุกรรมอะไรให้ลูกเราทั้งสิ้นเลย
ครับ <laughs> ครับ
แล้วสุดท้ายเขายังไม่อยากรู้สุดท้ายว่าคุณให้ลูกๆเรียกว่ายังไงบ้าง
อะไรนะครับ
เรียกตัวเองให้ลูกๆเรียกตัวเองว่าอะไร
ขอให้เรียกผมเหรอครับเอา
ใช่
รอคำแรกของลูกพูดมาดีกว่าเรายังไม่อยากบังคับเขา
ใช่
แล้วเราแทนตัวเองเหรอแทนตัวเองว่าอะไร
ถ้าเราแทนตัวเองเราก็จะเรียกว่านานิหรือว่าพ่อพ่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวให้ลูกเป็นคนเอ่ยออกมาว่า
เออ
ถ้าลูกแบบ
ลูกมันจะพูดได้ไหม
เอ่ยออกมาปุ๊บแบบ ประทับใจแล้วสิ่งแรกที่ลูกอยากพูดกับเราใช่
แล้วถ้าคำแรกที่พูดลูกพูดเป็นคำหยาบอะ
ต้องไปสอน <laughs> ต้องสอนอาจจะเรียนรู้มาผิด
ต้องไปตีต้องไปตีนะ
ใช่ต้องสั่งสอนหน่อยครับ
เยาวชน
อ่ะแล้วสกายอยากให้ลูกเรียกเราว่าอะไร
เรียกเลยก็ได้สกายก็ได้
อู้กันเองเลยว่ะ
กันเองเลย
เฮ้ยเราเคยมาให้
เราต้องเลี้ยงลูกแบบเป็นเพื่อน
แบบจะได้สบายใจต่อกัน
ใช่โตมาเขาจะได้แบบไม่ทิ้งห่างจากเรา
ครับ
หรือว่าเรียกพี่กายมาพี่กาย
พี่กายเหรอ มันดูไม่ใช่ลูกเขาดิ พี่กาย
อันนี้มาขยับมาเป็นเพื่อนจริงๆ
ก็เมื่อกี้บอกกันเอง
งั้นเรียกไอ้เลยสมัย
เออไง dad ไง dad
Dad
Daddy Daddy
Daddy ก็เท่ Daddy ก็เท่
Daddy
โอเคค่ะ insert ค่ะ
ครับผม
insert แล้วนะถึง insert แล้วตรงนี้ไม่ได้สดอยู่ มันตึงร้อนไงนึกว่าร้อนสะบัดนึกว่าร้อน
เฮ้ย
ขอโทษครับ
ไม่เดี่ยว ไม่ต้องอยู่แล้วเดี่ยวคนเดียวก็เดี่ยวสองคนเราไม่ใช่ อ่ะ ต้องพี่น้องพี่ค่ะ มีความสุขมีความสุขอ่ะนันนี้รู้ไปหน่อยไฟมาส่องหน้า ทำหน้าดูโอหน่อยทำหน้าดูโอหน่อย
เออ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 
อ่ะของยายบ้างลูกมาหนึ่งสอง หนึ่งสองเออศิลปินดูโอท่านประธานโนหนึ่งโนสอง แต่แล้วด้านนี้นะคะ
ด้านนี้นะ
จ้าแป๊บนึง พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตสกายนานิกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
พี่กายพี่กาย พี่นี่ค่ะ ไม่ดื้อหน่อยไม่ดื้อ นานี้ขอเดียว
แป๊บนึง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสกาย
แกมึงรู้กันเลยแบบนี้เลย
สกายสกาย